แม่นอีหยังวะนี่เป็นหยังน้อกันบ่น้อบัดนี้นี่คือเถียงกันน้อบัดนี้
ไม่มีสิวันนี้วันอื่นก็ไม่ขายไง หุบปากเบาหวานความดัน
เขาเหรอ
ฮะ
เขาเหรอ
นู่นไปบอกเบาหวานความดันนู่นไปก่อนเพื่อนเลย สูเดี๋ยวมาลืนกันเลยเนาะกูดูแล้วพวกจะไม่ลืนกันเลย
เออ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC พี่น้องสู่กุสุคนนะครับผมที่ รับชมนะครับเข้ามารับชมช่องวรชัยระเพินเต้ยเสด็จนะครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วครับผม สวัสดีพี่น้องสู่กุสุคนนะครับ <coughs> ตอนนี้ครับบรรยากาศด้านหลังเวทีก็กำลังเตรียมตัวกัน นะครับเตรียมตัวที่จะ แต่งหน้านะครับผม สวัสดีพระเอกวัดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ฮอดโดนแล้วบ่ครับ
บ่ครับเพิ่งฮอด
เพิ่งฮอด หมุนไอ้
โอ้เป็นลม
นั่นๆๆๆๆแดดแห้งบ่
เป็นแดดแห้ง
แดดแห้ง
ๆแม่น
หงตีเอ้ย <coughs> ยังก็
ฮอดโดนไป
หงทองหงตีบ่
ของ
<laughs> ขึ้นมาหมดแรงหงทองหงตี
บ่แน่เด้
วันนี้
เดี๋ยวเจอกัน
<laughs>
บ่แน่ล่ะคนผู้นี้จักสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นเบิ่ง
เฮ็ดหยังก็คือเบิดแหมพี่น้องครับ
<chuckles>
เรียนหยังก็ ม่วนไปเบิดแหมได้ทุกบทบาทแหมบ่ธรรมดาครับพระเอกวัดศิวดลนะครับ
อ้าวเฮาอย่าไปยึดติดครับอย่าไปยึดติดหัวโขนอย่าไป ยึดติดอันภาพเก่าๆที่เฮาเป็นอะไรที่ FC มีความสุขแล้วเฮา happy บ่ได้เป็นแบบ ถูกบังคับแหม
ครับ
ทำลงไปเลย มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในตัวตนของเราแต่ว่าเฮาก็ขายตัวตนกับขายการ entertain ครับ
ครับผมสุดยอดอีหลีครับมื้อนั้นครับ
อยากให้พี่น้องมีความสุขในการเบิ่งหมอลำครับให้ดูอะไรแปลกใหม่ไปบ้าง
มื้อแลงเงาะที่สิแต่งตัวแบบใดครับ
รอชม
รอชม
แต่ละ
เพราะว่าแต่ละมื้อนี่เงาะบ่คือเก่าจักมื้อครับพี่น้องครับ มื้อคืนนี่เงาะบ่ติดขนตาเนาะ
อุ๊ยมันมีเวลาตาใส่ว่าเลิก5
<laughs>
ทุ่มข่อยลงห้างข่อยก็เปลี่ยนชุดขึ้นเลยเด้
ไปฉุกเฉินเนาะเมื่อคืนนี่เพิ่นสั่งปิดก่อนเวลานะครับก็เลยแบบ
ตามสถานการณ์
ตามสถานการณ์
แต่ก็เต็มที่กับ
ทุกงานเนาะ
ทุกงาน
ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเงาะหน่อยมื้อแลงนะครับ สิมีขนหรือบ่มีขนมื้อแลง
แล้วเจอกันเลย
<laughs> สิผิวสีใดมื้อแลงก็เบิ่งครับพี่น้องครับ
รอชมครับ
รอชมมื้อแลงนะครับอยู่ที่นวนครนะครับ
ครับ
ครับผม ข้างปั๊มปตท.นะครับพี่น้อง อย่าลืมกันละกันมาให้กำลังแห่งใจแห่งใจนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปบุญบรรยากาศเทิงเวทีนะครับตอนนี้ทีมอาจารย์คอนบอยเฮากะ กำลัง แขวนตู้นะครับน้องนางแดนเซอร์หางเครื่องเฮากะกำลังแต่งตนแต่งตัวกันนะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ย บ่ได้ตั้งใจครับบ่ได้ตั้งใจเดี๋ยวไปตัดออกเดี๋ยวไปตัดออก เต็มติ่มเลย นี่ครับพี่น้อง อุ้ย หางเครื่องกำลังถอดเสื้อ นะครับพี่น้องครับผมนี่เทพอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อาจารย์คอนวอยเฮาเดินทางมาฮอดจักโมงครับเช้า
เที่ยงครับ
มาฮอดเที่ยงเก็บจาก สายซีเมื่อคืนนี่แค่สิเก็บของแค่สิอันนี้แล้ว มาฮอดเที่ยงได้นอนไปนี่ครับ
นอนอยู่ครับ
นอนแต่ว่าบ่เต็มอิ่ม
อยู่รามอินทราครับ
นอนก็สินอนนิดหน่อยเนาะบ่เต็มอิ่มนะครับก็เฝ้าลงของตั้งของตั้ง อันนี้ บรรยากาศนะครับพี่น้องข้างบนเวที สนามกว้างครับเมื่อนี้ครับ พี่น้องผู้อยู่ไกลก็มาเป็นแรงเชียร์แรงใจครับผมผู้อยู่ทางไกลก็ ซื้อบัตรรับชมนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมปกตินะครับซื้อบัตรเหมา มือละบ่แม่น189 บาทรับชม ได้จนถึงวันสุดท้ายของทัวร์กรุงเทพนะครับทั่วภาคกลาง บัดที่นี้บอร์ดเพิ่นเปลี่ยนใหม่นะครับ เพิ่นลดราคาลงมาเหลือบัตรละ100 บาทนะครับพี่น้องครับ100 บาทนะครับสามารถรับชมจนฮอดมือสุดท้ายได้เลยนะครับผมสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิด นะครับออนทัวร์กทมนี่นะครับก็อย่าลืมพี่น้องนะครับบัตรละ100 บาทนะครับ สามารถที่จะซื้อบัตรได้นะครับทาง เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับนะครับผม ซื้อบัตรจองตั๋ว ให้เป็น กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยทีมงาน บอสโจเฮานะครับ แม่นอีหยังวะนี่เป็นหยังน้อกันมาน้อวันนี้นี่คือเถียงกันน้อวันนี้
ไม่มีสิวันนี้มันอื่นก็ไม่ขายไง หุบปากเบาหวานความดัน
เขาเหรอ
ฮะ
เขาเหรอ
นุ่นมันไปบอกเบาหวานความดันนุ่นไปก่อนเพื่อนเลย สูอย่ามาลืนกันเลยเนาะกูดูแล้วพวกเขาไม่ลืนกันเลย
จะเพิ่นสูเถียงกันมาเพราะท่านว่ากันเนี่ย
พูดกันไม่ได้เหรอ
ตกใจหมดเลย จ๊ะเอ๋เอา
ใครฝากตังค์มาให้
ไปใส่เบิด
ทำไมทำหา
ฮะ
ใครฝากตังค์มาให้ทำไม
โอ้ยไม่ได้ฝากถามไปซื้อ
ดีใจเบิด
สามซื้อว่าอยู่ห้องใดซ่องใดเสิเด้
สวัสดีค่ะ
ไอ้ไฟนี่ล่ะ
กินข้าวต้มอยู่
มีข้าวต้ม
ใช่ ถ้ากันข้าวต้มถ้ากันกินข้าวต้มอยู่
พ่นเป็นจังไดเป็นแต่บ่ฮอดง่ายบ่
น่าจะใกล้แล้วละไอ้ อาบน้ำเนี่ย
โอเค อ้าวสวัสดีครับผม คือได้มาอยู่
สวัสดีครับ
ไกลหมู่แท้มื้อนี้
อยู่พี่
ฮะ
ลงคลิป
ลงผมมันได้จักคลิปอยู่นี่จังว่านี่
ก็ได้
คลิปแรกผมนี่
สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องครับ กำลังสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เข้าเราไป
กินแล้วครับ กินเซเว่นว่างั้น
ฮะ
กินเซเว่น
ว่าไปกินเซเว่นหมู่เขาสิใส่หยังบัด
โอ้ไอ้บ่กินข้าวอยู่เซเว่น <laughs> กินอยู่เซเว่น มันจะง่ายมัน หาหม้องจอดหม้องเดียวกิน
อันนี้ก็ซื้อเซเว่นมากิน
ทั้งกินทั้งขี้ทั้งเหี่ยวอยู่หั่นเลยนะ <laughs> หม้องมันง่ายๆฮะ
อยู่ไสกัน พักอยู่ไสครับ
พักอยู่อั่น อยู่ไสบุนี่ไอ้ฝ่ายกับไอ้ผู้จัดการแกพาไปพัก
มื้อแลงไปพักครับ
มื้อแลงก็ยังบ่ฮู้อยู่ครับ
ไปบุญเลยหรือว่า
เฮามีงานไสก็มื้อชลบุรีบ่อมตะนครก็สิบ่ไปพุ่นบ่ริมทะเลพุ่นบ่ บางแสน
ไกลเติบอยู่เด้
ไกลบ่ ก็จังมึงเนาะจังมึงสถานการณ์เนาะมื้ออื่นครับ โอเคครับเดี๋ยวผมฝากไปแต่งตัวกันครับบัดนี้ครับ โอเคครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวสิ เข้าไปหาฝากไปแต่งตัวหาไอ้ต้นจักบาทก่อน นี่ครับผมกะสีฟ้าวมาแต่งตัว นะครับ โอ้มีช่างประจำตัวเลยบ่ครับผม
ครับแม่นครับ
ช่าง มีช่างเซ็ตผมให้พร้อมครับ
ผม
บางลงบางลงก็สิบ่แม่นช่างผู้นี้บ่เฮ็ด
ผู้นี้
ทรงผมให้
เป่าไดแบบไดฮ้อนๆกับจี้เห็นไหม
<laughs>
ไดฮ้อนกับจี้ลงไปจังซี่นะ
แม่นบ่
ยิบมากสิยุ้มรถเป็นหยุ้มเป็นหยุ้มไหม
<laughs>
จี้ไดหลายนะ
เออ ล่นออกล่นออกกันวะ
ถ่ายคลิปมาเรื่อยๆ
อ้ายมื้อนี้ครับมีข่าวดีครับผม
ข่าวดียังครับ
มีข่าวดีครับ ได้ยินว่ามีคนฝากมาลัยมาให้ พี่ต้นครับผม
แม่นบ่ครับ
ครับ
เศร้าเห็นเขาลูกเศร้าเห็นก่อน
ใช่
เศร้าเห็นก่อนลูกเศร้าเห็นก่อน มีมาลัยลูกมีมาลัย
<laughs> มามีมาลัยมื้อนี้เศร้าเศร้าเฮ็ดเลย
เศร้าเห็นก่อนลูกเอาน้ำ
<laughs>
บ่เศร้าไป
ครับผม ก็ขอบคุณพี่สาวนะครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
พี่สาวศรีสะเกษนะครับมื้อนี้ก็ฝากมาลัยน้ำใจมาให้ครับผม ฝากมาให้พี่ต้น 1,000 บาทนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่สาวศรีสะเกษเพิ่นว่าพ่อได้ซื้ออยู่ซื้อกินช่วงระหว่างที่เฮาเดินสายอยู่กทมนะครับเพิ่นก็ฝากมาให้ นะครับให้วรชัยพร้อมให้พี่ต้นวิมลชัยนำว่าซั่นครับผมก็ขอบคุณพี่สาวศรีสะเกษนะครับ
ขอบคุณพี่สาวศรีสะเกษครับผมที่เอื้อเฟื้อเมตตา
ครับ
นะครับ ต้นนิมนต์ชัยครับพี่สาวศรีสะเกษก็ให้ร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปได้อพี่สาวเด้อนะครับขอบคุณ
ครับผม
นะครับพอได้ค่าน้ำมันพอได้ค่า
พอได้ค่าน้ำมันแม่นครับ
ซื้อนี่ซื้อน้ำโชค
<laughs> สอนสร้างอยู่ว่าสร้างประจำตัวครับ นี่แหละพี่น้องบ่ต้องแปลกใจว่าผมมันอ้ายไส้เฮาไปใส่มันคือล่นออกล่นออกครับผม <laughs> ได
ไปเบิดแล้ว
ไดเป่าฮ้อนๆครับทังใส่ทังใส่ครับ
บางทีก็จวดไม่
<chuckles> โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็สิลงคลิปไปเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวสิฟ้าวแต่งตัวครับ ผมแฮ่งได้ฉายามาอยู่เขาเจ้าแฮ่งว่าวรชัยช้าช้าว่าซั่นว่า <laughs> มันว่ามันว่าช้าเดะเราก็ทันได้ลงล็อกปานใดเนาะ
บัดนี้ บัดนี้เราก็เล็งเอาตะเวน
บัดนี้ก็สิเร่งแต่เว็นเด้ว่า อิหยังก็ช่างขอให้หน้ากับหัวแล้วไปก่อน
เออแม่น
<laughs> ครับ
ขอให้หัวม่อนยังใส่เรียบร้อย
ครับผมก็พร้อมที่จะปรับปรุงที่ FC ติเตือนมานะครับพี่น้องเพิ่นติเตือนมาว่าเออวรชัยฟ้าวฟ้าวกว่านี้นะเด้อเร็วกว่านี้นะเด้อนะครับผมก็น้อมรับแล้วก็มาปรับตัวเจ้าของนะครับเพื่อที่จะให้มัน ทันเวลานะครับในการแสดงนะครับการเข้าออกฉากออกหยังนะครับพี่น้องเนาะนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ที่
สวรรค์สร้างผมดิ
<laughs> ที่เขามากดไลค์ให้นะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมก็สิฟ้าวแต่งตัวก่อนมื้อนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเนาะนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคัรับ
สวัสดีครับพี่น้องคร บ